ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับมาดูเจ้าหน้าที่ชุดช้างศึกสองเลของกองร้อยตชดสี่สามสี่พัทลุงชุดนี้กำลังเข้าฮอตเลยครับจับทุกวันขยันจริงๆตอนนี้ตามไล่บี้พวกที่ชอบปลิ้นเพื่อนพวกบัญชีม้าหลอกขายของทางออนไลน์แต่ว่าไม่ของคนเดือดร้อนกันเยอะเลยครับ วันนี้เอาแต่เช้าเลยครับลงพื้นที่ไปตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐมที่มีคนไปแจ้งความสั่งซื้ออะไหล่รถเครื่องและก็โอนเงินผ่านบัญชีคนนี้ไป สองพัน บาทแต่ว่าไม่มีของ ชุดช้างศึกสองเลพอได้หมายจับมาก็ลงมือเลยครับรอไม่ได้เดี๋ยวไปหลอกคนอื่นอีกตามไปที่บ้านอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงตอนที่ไปที่บ้านไปเจอแม่ครับแม่บอกลูกบ่าวนอนอยู่ที่ขนำหลังบ้านไปตารับรองมันไม่วิ่งแน่นอน ก็เลยให้แม่ไปด้วยครับที่ไหนได้ล่ะครับพอเห็นตำรวจก็ออกสตาร์ททันทีความเร็วนี่ทำลายทุกสถิติความเร็วทุกสนามแข่งขันนาฬิกายังจับเวลาไม่ทันเลยครับสายน้ำสายไรนี่วิ่งข้ามหมดวิ่งตัดทุ่งนาเข้าไปในสวนยางพาราหลังบ้านครับแต่ว่าเร็วแค่ไหนก็หมดแรงครับไปนอนลักหยอบหมดแรงหายใจหอบฮากฮากฮากหอบแหกแหกอยู่ในกอหญ้ายอมเลยครับยอมเลยเดี๋ยวไปดูสภาพตอนถูกจับครับ
ถึงวันนี้ได้ไหมป้าช่วยป้าไปดูเขาได้แล้ว
เดี๋ยวถูกไหม
เดี๋ยวดูแต่เดี๋ยวได้มากเดี๋ยวก็
เออไม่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 เออตั้งอยู่ไหน อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับผมเออ
อันนี้กล้องมันนะ
ไม่ไม่
อ๋อนี่กล้องตัวเอาที่ไว้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบีเอาตัวนี้บี
กันเลยกันเลย
มีอะไรมั้ง
เล่นให้เขาเฉยให้ดูเรื่องนะ
เอาเดี๋ยวมาคุยนี่เลย
วิ่งนี่เลยอ๋อเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าอันไหนเลยอ่ะเอ็งก็มาหลังบึ้ม
แม่นี่ตัวอะไร
ไหน
ใส่น้ำใช่ไหม
มัน
ไม่เอาไปมานี่ก่อนไปเลยทีนี่ก่อนมึงชวนได้มั้ง
น้ำหน่อยไหมเจ็บ
เอานี่ตรงตรงนี้เดี๋ยวเจ็บ
เอาตาม
ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ตกใจ
ใส่น้ำ
ถึงวิ่ง
ถึงวิ่งนี่เลยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าเขามาทำเลยอ่ะ
อ๋องั้นเลยวิ่งนี่เลยกันไม่รู้ว่ามาทำไรเราวิ่งนี่เลยนี่
อันนี้บอกเออไม่รู้มาทำไรไม่รู้เคยเป็นเคย
ไม่เลยเลยนี่
จะได้เห็นเหรอเคย
โอ้บรรยากาศที่นี่ดีเลยครับน่าตั้งแคมป์น่านอนเที่ยงผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนายจักรวรรณอายุสามสิบเจ็ดปีพอจับได้ตำรวจถามวิ่งทำไมบอกก็ผมไม่รู้ว่าพวกพี่เป็นใครหนีก่อนสิครับแสดงว่าโจทย์เยอะและก็เจอโจทย์ยากซะด้วยครับถึงต้องวิ่งหนีแบบนี้ตำรวจก็อ่านหมายจับแล้วก็ชี้แจงสิทธิ์ทางกฎหมายอะไรให้ฟังนะครับนายคนนี้ก็อ้างว่าพี่บัญชีผมนะหายไปนานแล้วไม่รู้ใครเอาไปทำอะไรก็ไม่เป็นไรครับพี่ตำรวจบอกพี่แค่มาจับส่วนน้องจะให้การยังไงเดี๋ยวพี่จะส่งตัวไปที่สภ.เมืองนครปฐมไปให้การที่นั่นเลยนะว่ากันไปตามคดีไปฟังครับไปฟัง
ในเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของ ผู้เสียหาย เขาเขาได้ตั้งอะไรรถรถรถเครื่อง
อ๋อครับ
นะมูลค่าสองพันกว่าบาทแต่ว่ามาจ่ายบัญชีเรา
แล้วเบอร์อ๋อเต็มบะ อ๋อครับเบอร์บัญชีผมเบอร์ ให้ตังเหล็กวันที่วันเนี่ยผมกลับมาจากพัทลุงกับวันนั้นครับ
เข้าใจแล้วแต่ก็อ้างเราย้ายกันเราไปให้กันในชั้นพนักงานสอบสวนต่อ
เตะครับ ครับ
นี่คือชั้นจับกุมแจ้งทิศแจ้งแรกทราบแล้ว
ครับผมเออ
ทราบไปเนาะ
ครับ
เข้าฮอตไปอีกรายนะครับสำหรับคนที่ชอบปลิ้นเพื่อน คนนี้ถูกศาลจังหวัดนครปฐมออกหมายจับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เองครับ ข้อหาเป็นผู้สนับสนุนฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์บิดเบือนหรือว่าปลอม ก็ประมาณว่าถูกเอาบัญชีไปใช้หลอกขายทางออนไลน์อะไรประมาณนี้แหละครับ พอถูกจับก็ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่นครปฐม แต่ถึงจะลำบากจะเดือดร้อนยังไงนี่ก็ไม่เท่ากับคนที่เขาถูกหลอกเสียตังค์ไปฟรีๆหรอกครับ
ครับผม
จึงต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมีใจความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานี่คือข้อหาตามหมายจับ
ครับ
นะ